คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม แต่ถ้าอยากรู้อะไร แอดไลน์เฮียมาได้เลย
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันกับเว็บ Sclub หนึ่งหกแปด นะครับผมมาวันนี้เฮียก็จะมาเล่นเกมสล็อตของค่าย พี จี กันให้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากรู้เป็นเกมอะไรเนี่ยรอติดตามกันได้เลยครับผม
กราบสวัสดีกันอีกครั้งครับผมมาอยู่กันกับเฮียกล้วยนะวันนี้ก็มากับช่วงสูตรเด็ดนะผมกับเกมนี้เลยครับเกม Ganesha Gold นะเป็นเกมสล็อตค่าย พี จี บนเว็บ Sclub หนึ่งหกแปด นะครับผมบอกเลยว่ามีสูตรเด็ดๆมาบอกครับผมเข้าโบนัสแน่นอนนะสูตรนี้นะเดี๋ยวไปดูดีกว่ามันจะเป็นอะไรยังไงนะผมไปครับ ทุนเฮียกล้วยมีอยู่ สี่หมื่นนะผมจะ bet รอบละสองร้อยสิบ บาทนะผมแบ่งเป็นสาม step นะ step แรกให้เราทำการเปิด auto แบบไม่ใส่เทอร์โบไปก่อน สิบ ทีนะครับผมอันนี้คือ step ที่หนึ่งนะคือการเปิด auto แล้วก็แต่ไม่ต้องกดเทอร์โบนะผมก็คือ auto ธรรมดา สิบ ทีไปก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่ามันจะเป็นอะไรยังไงทุนเฮียกล้วยมีอยู่ สี่หมื่น เท่านั้นนะเดี๋ยวมารอดูกันครับผมเดี๋ยวมารอดูกันยังไงครับผมมาอยู่ สี่ร้อยยี่สิบตอนนี้กำไรมาแล้วนะผม สองพัน นะแต่ยังไม่พอใจเฮียกล้วยแน่นอนครับผมโอเคครับผมเตรียมเข้า step ต่อไป step ที่สองนะ step ที่สองครับผมก็คือการปล่อย auto เหมือนกันครับผมแต่ว่าเราจะเปิดเทอร์โบนะเราจะเปิดเทอร์โบกดสิบทีไปเลยอ่าอย่างนี้ครับผมรอบแรกคือการปล่อยเอ่อปล่อย auto ธรรมดาไปก่อนสิบทีนะครับผมแล้วก็รอบที่สอง step ที่สองคือการปล่อย auto พร้อมเทอร์โบสิบทีครับโอเคไปครับไปครับผม อ่าไปครับไปครับแล้วก็ step สุดท้ายนะผมคือการหมุนธรรมดานะผมสามทีนะหมุนธรรมดาเท่านั้นนะผมย้ำนะผมว่าสามทีนะรอบที่หนึ่งรอบที่สองครับผมว่ายังไงเข้าเลยหรือเปล่าเข้าเลยหรือเปล่าเข้าเลยหรือเปล่าอืมบอกแล้วครับผมแป๊บเดียวโบนัสมาบอกแล้วสุดเฮียกล้วยอันนี้ของจริงนะครับผมใช้ได้เฉพาะเว็บ Sclub หนึ่งหกแปดนะแล้วก็เฉพาะเกมนี้เท่านั้นนะครับผมมารอดูกันมารอดูกันสิบสอง free spin เฮียกล้วยจะบวกสักเท่าไหร่มาก่อนหนึ่งร้อยหกสิบแปดคูณสองเป็นสามร้อยสามสิบหกครับผมไปกันต่อไปกันต่อเรื่อยๆครับยังไงยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นช็อตนี้มี วาย มาอยู่เก็บ วาย ไว้เก็บ วาย ไว้ครับผมมีต่อหรือเปล่ายังไม่มีไม่เป็นไรไปกันเรื่อยเออมันต้องอย่างนี้คูณสองไปดีคูณสี่ครับผมคูณสี่ไปช็อตนี้คูณสี่ไปมาเท่าไหร่สี่ สามสิบสองประมาณพันสองพันห้านะเออมาประมาณพันห้าครับผมสวยงามครับไปกันต่อไปกันต่อกำไรเริ่มมาแล้วทุกคนขอสวยๆหน่อยขอสวยๆนะอืมช็อตนี้ วาย เน้นๆไปหนึ่งดอกครับผมเอาดีไปครับผมคูณหก หกร้อยคูณหกไปครับผมเออดูกันเอาดูกันเอามาก่อน สามพันหก ครับผมอีกสามรอบสุดท้ายครับ สวยงามผมวายมาเยอะวายมาเยอะ แล้วรอบสุดท้ายว่ายังไง รอบสุดท้ายว่ายังไงเออมันต้องอย่างนี้พันสองคูณแปดไปดีครับพันสองคูณแปดไปดีดูกันดีกว่าจะมาเท่าไหร่ครับผมพันสองคูณแปดมาเท่าไหร่หมื่นนิดๆนะมาประมาณหมื่นนิดๆอ่าหนึ่งหมื่นกับอีกแปดสิบบาทครับผมดูกันเอา เรากำไรบวกมาหมื่นห้าเลยนะทุกคนบอกเลยว่าอย่างสุดนะครับผมสูตรนี้ไปใช้กันได้เลยนะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามเมโก้ด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม